FC วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาปลูกชะอมนะครับ วันนี้ไปซื้อชะอมมาจะมาปลูกในกระถางนะครับ บ้านพื้นที่น้อย ปลูกชะอมในกระถางไว้กินกันครับ อันดับแรกก็ต้องทำการ ตัด ที่ ห่อรากเขานะครับ เอาออกก่อนนะครับ ต้องค่อยๆนะครับ ไม่งั้นรากเขาจะขาดได้ อันนี้จะเป็นรากชะอมนะครับ เราก็ทำการแกะ รากสวยมากครับ ดินที่เราใช้ปลูกก็จะเป็นดิน ปลูกถุงทั่วไปนะครับ ผมจะทำการปลูกกระถางละประมาณ 4-5 กิ่งนะครับ ชะอมเป็นไม้เป็น ผักที่ปลูกง่ายนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเอากิ่งชะอมปลูกลงไปในกระถางแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เอาดิน ใส่ลงไปด้านบนอีกนิดนะครับ เพื่อกันกิ่งของเขาล้มนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำการปลูกให้หมดทุกกระถางนะครับ แล้ว มาดูกันนะครับว่าชะอมของผมจะงามแค่ไหนครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ อัปเดตชะอมนะครับ ที่ปลูกไปได้2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ผ่านไปนะครับ ก็พามาดูชะอมนะครับ ที่ปลูกในกระถาง แตกยอด ทุกกิ่งนะครับ พร้อมเอาเด็ดไปรับประทานได้แล้วนะครับเพื่อนๆ แตกยอดดีมากนะครับ ยอดสวยงามอวบด้วย ง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีพื้นที่น้อยและอยากปลูกชะอมไว้กินนะครับ แนะนำปลูกในกระถางแบบนี้นะครับ กระถางละ 3-4 ต้นนะครับ แล้วก็ สามารถตัดเอาไป ทำอาหารได้ตลอด นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ